สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ การใช้งานเจ้ารีโมท Hot Rc รุ่น DS-4A เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมท สี่ Channel นะครับ มี Cruise Control แกะกล่องออกมาก็จะมีอันนี้ตัว Receive สี่ Channel อันนี้ตัวรีโมทนะครับ เป็นเหมือนคันบังคับเครื่องบิน จับได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่ง ตัวนี้จะเป็นโยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัว receive มาในกล่อง ตัวนี้เป็นสายของข้อมือนะครับ receive สี่ channel การใส่แบตเตอรี่ใช้แบต สอง เอ สี่ก้อนนะครับ คือจะเปิดตรงนี้ ตัวนี้ยังมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นบวก ใช้ฐานสี่ก้อนก็คือใส่ลงไปเลย อ่าเนี่ยลบ ก็คือตรงลบขั้วลบ บวก ให้ขั้วบวกโผล่ขึ้นมา เนี่ย บวกลบ แล้วก็กดปิดลงไป ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปุ่มสีแดงนะครับ กด เปิดปิด ปิดก็กดค้างไว้นิดนึง อ่า ก็มีเสียงดับ อ่า ตรงนี้จะเป็นบอก Channel นะครับ Channel ที่หนึ่งคือตรงนี้ตรงจอยตรงนี้จะโยกซ้ายขวา Channel ที่สองก็คือตรงนี้ เวลาไปเสียบกับ Receive ก็จะตรงตามนี้ครับ ช่อง Channel ที่หนึ่ง Channel ที่สอง Channel ที่สาม Channel ที่สี่จะเป็นปุ่มกด ตรงนี้ สองปุ่มนี้ ปุ่มนี้สีแดงจะเป็นล็อกคันเร่ง Cruise Control กดเร่งไว้ตรงไหนแล้วกดปุ๊บมันก็จะค้างไว้ตรงนั้น จะออกจากโหมดนี้ก็คือกดอีกทีหนึ่ง ตัวที่เป็นเครื่องหมายบวกนี้ขึ้นลงนี้จะเป็น trim ขึ้นลงจะเป็น trim ของช่องที่สอง ซ้ายขวาจะเป็น trim ของช่องที่หนึ่ง อ่า ตัวนี้จะเป็นปุ่ม reverse เดี๋ยวการ reverse เดี๋ยวจะสอนอีกทีนึงฮะ ตัวนี้จะเป็น endpoint ของช่องที่หนึ่งกับช่องที่สอง คือใช้การหมุนหมุนปรับ endpoint เนี่ยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ bind กัน bind receive โอเค มาดูการ bind receive กันนะครับ receive ตัวนี้จะรับไฟได้ตั้งแต่ สี่ถึงเก้า โวลต์ อ่าแล้วก็จะเอาใช้ ไฟจาก speed นะครับ เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ตอน bind receive ผมจะเสียบช่องสองสอง ต่อจากนั้นให้กดกดปุ่ม bind ค้างไว้ กดปุ่ม bind ค้างไว้ แล้วก็เสียบแบต เดี๋ยวนะครับ ล็อกทุเรนิดนึง จะเห็นไฟกระพริบ ไฟสีเขียวกระพริบ จากนั้นให้กดรีบกดเปิดวิทยุ อ่าเรียบร้อยคือถ้าไฟสีเขียวติดค้าง ก็สามารถก็หมายความว่าบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อบายวิทยุเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตอนใช้งานนะครับ การใช้งานทุกครั้ง ให้เปิดวิทยุก่อน แล้วค่อยเสียบแบต อ่าเสียงพร้อมใช้งานแล้ว ช่องที่หนึ่งจะเป็นการ เดี๋ยว servo servo จะเอามาเสียบที่ช่องหนึ่ง คู่กับจอยสติ๊กอันนี้ ตัวนี้จะเป็นคันเร่ง ตัวนี้จะเป็นล็อกคันเร่ง สมมติเราเร่งไว้ประมาณนี้ นะพอกดปุ่มปุ๊บ เราจะไม่ต้องบีบคันเร่งแล้ว มันจะล็อกอัตโนมัติ ถ้าจะออกก็กดอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เอาใหม่นะ นี่ฮะ ถ้าเราเร่ง มันจะจะเร่งขึ้นอีกระดับหนึ่ง ดันไปข้างหน้ามันก็จะลดอีกระดับหนึ่ง มันก็จะลดอีกระดับ โอเค ตัวนี้จะเป็น reverse การใช้ reverse คือกดค้างไว้ แล้วก็ไปขยับช่องที่เราต้องการ reverse แต่ให้ดูอันนี้ ยกไปทางซ้าย อันนี้หมุนลงเนาะ อันนี้ไปทางโน้น ถ้าจะ reverse กด อ่า ตรงนี้ก็จะ reverse แล้ว ซ้ายลงไปซ้าย ขวามาเข้าขวาแล้ว ตัวนี้จะเป็น trim อ่า ตัวบวกนี่ฮะจะเป็นขึ้นลง จะเป็น trim ของช่องนี้ ซ้ายขวาจะเป็น trim ของ ช่องนี้ช่อง servo ตัวนี้ volume สองตัวนี้จะเป็นปรับ endpoint คือปรับองศาของแขน servo หรืออ่า limit ของของคันเร่งให้เยอะให้มากให้น้อยแค่ไหนตอนเรากดนะครับ สวิตช์ตรงนี้จะเป็นช่องสามกับช่องสี่พอกดปุ๊บ servo จะทำงานครบองศาตามอ่าสมมติตัวนี้คือสุด ถ้าเราเสียบช่องสามกดปุ๊บมันก็จะไปซ้ายสุด กดขวาก็ไปขวาสุด ช่องสี่ก็เหมือนกัน ตัวนี้เวลาลืมปิดวิทยุจะมีเสียงร้องเตือน ไม่แน่ใจว่าประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาที ถ้าไม่ได้ไปขยับอะไรมันเลยจะมีเสียงร้องเตือน แล้วก็แบตอ่อนก็จะมีเสียงร้องเตือน แล้วก็จะมีระบบ mix mix ช่องหนึ่งกับช่องสอง แต่เดี๋ยวจะมาบอกคราวหน้าแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ